สวัสดีครับผม อยู่กับผม Num Excavator ครับ พามาดูท้ายอ่างพี่น้อง เมื่อกี้ไปดูหน้าอ่างแล้วครับ นี่ครับหินครับ เริ่มวางหินแล้วพี่น้อง โอ้เหล็กเนี่ยใช้เยอะมากครับ ใช้เหล็กเยอะมากครับนี่ ดูครับ โอ้นี่ครับ เริ่มวางแล้วครับ โอ้ดูเหมือนจะเอียงมาฝั่งนี้ครับนี่ พาไปดูครับ นี่นะพี่น้องนะ การเรียงหินครับโอ้ ดูเหล็กครับ เหล็กเยอะจัดครับ ของแคเบียนจังแคเบียนเหรอครับนี่โอ้ดูครับ กว่าจะทำได้ขนาดนี้นะพี่น้องนะต้องใช้เวลานะครับ ใช้เวลาใช้คนสั่งการใช้ความคิดเยอะจัดนะครับวิศวกรเป็นคนออกแบบนะครับนี่ ดูหินพี่น้อง เอ๊ะนี่ครับใช้ผ้าครับนี่ ใช้ผ้าวางครับ โอ้แข็งแกร่งแน่นอนครับนี่ ดูครับ สูงจัดพี่น้องน้ำก็จะล้นมาตรงนี้นะครับนี่ เป็น ช่องระบายน้ำชั่วคราวครับนี่ นี่ครับมีคนคอมเมนต์มาเอ๊ะทำไมไม่ใช้หินครับดูพี่น้องนะ หินไม่รู้กี่ตันนะพี่น้องอยู่ในนี้นะแล้วก็ข้างหน้าอีกนะครับ ดูเหล็กครับ เหล็กหนาๆครับนี่ โอ้ สุดจัดเลยครับ
1 2
นี่เอาปลาแล้วแกมาสั่งการแล้วครับ
1 2 3 1 2 3ใช่ไหม พอ3เสร็จมันก็ drop ตัวที่3นี่ตัวนี้มันจะเป็นตัวน้ำที่น้ำหมุนเลย ก็เริ่มมาตัวนี้กั้นตัวนี้เลย กั้นหลังของคืออยู่ประมาณนี้ ของอยู่ประมาณ
นี่ครับกำลังสั่งการครับกำลังออกแบบครับ
ถ้าเป็นกล่องที่สูงแล้วมันจะวัดระยะให้กล่องหลังก่อนที่ว่ากล่องมันจะอยู่ระดับเดียวกันตัวนี้ กล่อง ไอ้กล่องข้างหลังเนี่ยจะอยู่ระดับเดียวกับตัวนี้ แต่กล่องตัวนี้มันจะต่ำกว่าตัวนี้
หินน่าจะหลายตันนะพี่น้องอยู่ในนี้นะ
น้ำมันกระโดดมันจะปรับน้ำ
ไม่มีทางที่น้ำจะกัดเซาะได้ครับ
ถ้าเราไม่มีตัวพายดันไม่ได้หมุนพอมันไปทางหลังมันน้ำหมุนก็ให้หมุนอยู่นี่แต่ว่ามันต้องมีผู้พายตัว
ที่นี่ครับ อ๋อ
ดันด้านหลังมันที่อยู่ไม่งั้นมันจะไปทั้งแถบมันแหละ
อ๋อ
พอยิ่งน้ำลงมามันยิ่งมาแรงอยู่นี่ใช่ไหม มาแรงแล้วเราไม่เราใส่กล่องเข้าไปเป็นดอกกล่องแล้วยกระดับขึ้นมาเพื่อให้มันมาปะทะน้ำหมุนกลับ
อ๋อหมุนกลับแล้วก็ค่อยๆออกไป
แล้วตีลงไป
อ๋อ
มันต้องมีผู้พายบล็อกด้านหลังไว้แถวเนี้ยบล็อกตรงนี้ลงที่เหลือก็ลงไปทับเข้ามัน
นี่ครับกำลังวางแผนพี่น้อง
แม่แต่นี่
กำลังวางแผนเรียงหินครับ
ลอก ให้ในระดับนี้ก่อน
เพื่อจะให้น้ำวนครับ
ระยะกล้องเราจะได้พักเลย
ถ้าเป็นภาษาวิศวกรรมนะครับให้น้ำหมุนเหมือน
ตัวนี้ตอบถูกยัง
เขาเรียก
ไป
turbulence ครับ turbulence ครับ
อ๋อถ้า ให้ลอกดินลงไปก่อนมันจะได้ลอกง่ายแล้วผมตักออก
น้ำหมุนวนครับชะลอการไหลของน้ำไม่ให้มันแรงครับ
ตัวนี้ลงก่อนได้ไหม
ได้ความสูง
เดี๋ยว ได้
ได้ความสูงขนาดไหน
เดี๋ยวเจาะก่อนให้ เจาะก่อนให้เพราะว่ามันจะอยู่ตัวนี้
เยอะจัดครับหินครับ
เอาที่ถ่ายระดับให้ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวถ่ายแบบไว้ให้
เอาโอเคครับ สั่งการพี่น้อง
เราไม่ใช่ผู้รับเหมาเราเป็นอะไรนะ
อ๋อครับ นายช่างครับเมื่อกี้นายช่างมาสั่งการครับ ดูพี่น้อง การทำงานนะครับ กว่าจะได้แต่ละขั้นตอนนะพี่น้องนะ ต้อง ออกแบบสุดๆนะครับ ครับผม
ถ่ายผู้การได้
ได้ครับได้ครับได้
ดูไม่ต้องเกรงใจคุณถ่ายเลย
ครับครับครับ
นี่มันจะเป็นไงพี่มันจะเป็นไงพี่ถ่ายไปเลย
อ๋อ
เอาดูพี่ไว้ก็ได้
ครับ
ไม่ได้
ไม่ใช่ทำง่ายๆเนาะ
ตรงกัน
โอ
มันจะเป็นเหมือน้กันไหมมันจะเป๊ะๆไปเลย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่คุณวางแผนว่าตอนนี้ไปคือเรื่องของแบบ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้มาคุมตัวนี้มันมีหลายฝ่ายอยู่ ที่หมอชูชาแกไม่ยอมไม่ได้หรอกแกไม่ต้องควบแล้ว
<laughs> อ๋อ
ตอนนี้นี่ย้ายหนีแล้วเนี่ย
อันนี้ชั่วคราวใช่ไหมครับนี่
อันนี้ชั่วคราว
โอ้ขนาดชั่วคราวทำขนาดนี้นะครับนี่ถ้าทำจริงจะขนาดไหนครับนี่
ก็ของจริงก็คือปตล
อ๋อ
ทำห้องน้ำมันเปิดประตูระบาย
อ๋อ
อันนี้ไว้เดินน้ำปีหน้าได้เลย
อ๋อมาเดียนน้ำไม่เฉย
คือเดินน้ำออกมาเขาจะสร้าง
เต็มความจุเสร็จปุ๊บไหลออกมาก่อนเลย
ใช่ไหลมาก่อนเลยไม่ต้องรอทีนั้นก็ถึงเวลาหมดฝนก็ทำกันต่อเลย
อ๋อ อ๋อนู่นครับ
ตัวนี้ก็ไว้อย่างนี้เลยมันจะปิดมาด้านนี้ทำแดมกั้นไปอีกช่วงนึงก็เปิดมานี่เลย
อ๋อ
พอทำเสร็จก็ถอดทิ้งหมดเปิดอัด
โอ้จะได้ถอดอีก
ใช่ถอดทิ้ง
โอ้
รื้อหมดเลยเนี่ย
โอ้ทำดีขนาดนี้ต้องรื้ออีก
รื้อครับ
โอ้ ไม่ธรรมดาครับ
ก็รื้อหลังจากตรงนี้สร้างเสร็จจาก
อ๋อครับ
สมบูรณ์แบบเรียบร้อยก็รื้อตัวนี้
แล้วตรงนั้นจะสร้างตอนไหนครับป๋า
ก็68
โอ้68โอ้ปีหน้าครับผม
ตอนนี้โครงสร้างปีนี้ หน้าน้ำมันอันตราย
ครับ
รอครบปีหน้า
ดูครับนี่คือ
แล้วประมาณการใหม่
งานทางด้านวิศวกรรมครับเนี่ยกว่าจะทำได้แต่ละขั้นตอนพี่น้อง โอ้ขอบคุณป๋าครับที่ให้ความรู้ครับเมื่อกี้ครับ แกบอกอยากรู้อะไรถามเลยครับ โอ้ใจดีครับ มาแล้วครับ จะมาร์คเคนเดินลงมาแล้วครับ มาร์คเคนจะมาเอาดินออกครับนี่ หลังอ่างนะพี่น้องเมื่อกี้พาไปดูหน้าอ่างครับ หน้าอ่างก็เริ่มปูหินเรียงหินแล้วครับ ต่อไปนี้จะเป็นหลังอ่างครับหลังอ่างจะวางหินครับเพื่อจะให้น้ำล้นมาครับ เอ้า เซียนปลาก็พอเซียนปลาพี่น้อง เซียนปลาก็อยู่โอ้ ขึ้นหัวแล้วครับนึกว่าปลาครับคนครับนี่ มาแล้วเจ้ามาร์คเทนครับเจ้ามาร์คเทนจะมาล้วงดินแล้วก็เอาหินไปวางครับ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะพี่น้องนะไม่ใช่จะทำง่ายๆนะครับ โอ้เรามองนี่ไม่ออกครับว่าจะเป็นยังไงครับตั้งแต่ที่แรก นี่ครับออกมาเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือชั่วคราวนะพี่น้องยังไม่ทำจริงนะครับถ้าทำจริงจะอยู่จุดนี้ครับนี่ จะอยู่ที่ตูดแมคโครนี่ครับ ช่องระบายจริงครับน่าจะทำปี68นะพี่น้องนะ ปีนี้ทำช่องทางนี้ไปก่อนนะครับนี่ เพื่อที่จะให้ชาวบ้านสัญจรได้ครับ แล้วก็เป็นช่องระบายน้ำชั่วคราวนะครับ โอ้ อันตรายนะพี่น้องนะต้องมีคนโบกนะ ไปเลยป๋าไปเลยครับไปเลย <laughs> ไปไปค่อยๆไปค่อยไป ไปแล้วครับ เข้าไปเกลี่ยครับเข้าไปเคลียร์ลิงครับเพื่อที่จะวางหินแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตสถานการณ์เรื่อยๆครับว่าเป็นยังไงครับ ห้วยเชียงคำนะพี่น้องนะ ตอนมันเกิดนะพี่น้อง ตอนมันพังนะครับ คืนเดียวครับผม คืนเดียวรู้เรื่องครับ แต่ว่าเวลาซ่อมนี่น่าจะเป็นเดือนครับ ร่วมเดือนครับนี่ กว่าจะทำได้ครับ มันเป็นอุทกภัยหรือว่า เอ๊ะ เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย น้ำเนาะ มวลน้ำนะครับ มันอะไรมันก็เอาไม่อยู่ครับเนี่ย ถ้ามันพังมาครับ ว่ากันไปพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม YouTube Num Excavator ครับ หรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจ Num Excavator ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ